โดนแล้วปลานิล สวัสดีครับพี่น้องครับปะกันเช่นเคยนะครับผม kingkong-fishing นะครับ อ่าวันนี้เดี๋ยวผมจะ มา บอกสูตรเหยื่อไอ้ ผักชีนะครับที่ผมใช้นะครับ นะ ว่ามีอย่างไรแล้ววันนี้เดี๋ยวผมจะ ลอง เพิ่ม เข้าไปแฮมตัวหนึ่ง ลองเล่งดูนะครับว่าปลาเก็ตมันจะเข้าอกกอก ส่วนผสมก็จะมีนี่ ผักชีที่ผมซับแล้วนะฮะซับอันนี้แล้ว นี่แล้วก็ ขนมปังปันนะครับ นี่แล้วก็มี ล้ำนะผมล้ำออน นะครับเนี่ยผมใช้สามอย่างแต่วันนี้ ที่ผมจะมาเพิ่มแถมตัวนึงคือ นี่นะครับเป็นไฮเกรดนะครับ ไฮเกรดผง นะ มามาดูว่าผมจะผสมยังไงเนาะ สองอย่างนี้ผสมเต้ากันนะครับผม ไอ้ขนมปังครับ ตัวผักชีนะฮะ ก็ผสม ถ้าเป็นส่วนกับ อย่างละหนึ่งส่วนนะครับเท่ากัน เทผสมลงไปเลยนะครับโอ้โห โอ้ยฝนกระตก นี่เป็นล้ำอ่อนนะครับ ใส่เข้าไป นี่นะครับ สามอย่างเห็นแล้วก็ เขย่า เขย่าให้มันเข้ากันนะครับ ก่อนผสมน้ำนะฮะ เขย่าก่อน คือผสมแห้งให้มันก่อนนะครับ นี่ ใส่ใส่ละ ให้มันเข้ากันแล้ว มาเอาเอามาเติมเป็นตัวหนึ่งคือไฮเกรดนะครับ เติมไปไอ้ ไอ้เพื่อมันมีกลิ่นเฉยๆนะครับเพราะ ถ้าใส่เยอะไปอย่าไปกบกลิ่นของผักชีนะครับ ใส่ นิดหน่อยพอมันมีกลิ่นหน่อยๆนะครับ เสร็จแล้วเขย่า ใส่เยอะตัวนี้ก็ใส่แบบ ไอ้นวดนิ่มก็ได้นะครับ ผสมน้ำก่อนนะครับ เนื้อมันก็จะประมาณนี้นะครับ พอปานได้นะฮะ แบบบาบาเละบาแชะนะครับผม ไป ได้ละเหยื่อเอามาตกปลากันเลยนะครับ ดีไหม ฝนตกมันจะกินยากหน่อย โอ้ย เนี่ย สะสมไปแล้ว พี่น้องครับแต้มแรกมาแล้วครับ เป็นตะเพียนน้อยนะครับ ฝนตกก็ยังกินอยู่นะครับ อันนี้ปล่อยนะครับผม ปล่อยนะฮะ หาแต้มต่อไปนะครับผม
ไปแล้วโอ้ยไม่ทัน มือ เอ้ยอะไรวะ
โดนแล้วปลานิล
เน้น
เออรอตั้งนาน อ้าย
ทำไมโดนก่อนเพื่อนทุกทีเลย
อ่าพี่น้องครับหนึ่งแต้ม น้องครับปลานิลครับไส้สวยแล้วครับผมหนึ่งแต้ม แหม ใส่ไฮเกรดเข้าไปก็ได้ผลอยู่นะครับผมนะ เดี๋ยวมีติดตามมันต่อไปเรื่อยๆนะครับผม พี่น้องครับตอนนี้ก็หกโมงแล้วนะครับก็เดี๋ยวเตรียมตัวกลับบ้านแล้ว ก็สรุปผลวันนี้ก็ได้ปลานิลมาหนึ่งตัวนะครับผมแล้วก็ตะเพียนน้อยนะ มัน วันนี้ ฝนตกเนาะปลากินค่อนข้างจะเคี่ยวเลย หาตัวยากขนาดนะครับ กินก็กินเบานะครับ เหมือนจะเป็นไข้แล้วตัวนะฮะตอนนี้ ก็เดี๋ยวสักกำก็จะกลับบ้านละ เดี๋ยวนั่งต่อสักกำเนี่ย เราเหยื่อหมดเหยื่อเหลือแค่เนี้ยนะเดี๋ยวเหยื่อหมดแล้วก็จะกลับบ้านนะครับผม ก็สำหรับ เหยื่อเมื่อกี้ที่ผม ลองเพิ่มไอ้ไฮเกรดเข้าไปก็ถือว่าได้ผลนะครับ มีปลานิลเข้ามากินด้วยนะฮะ สำหรับคนที่เข้ามาดูมาชมก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดกด subscribe ด้วยนะครับผม นะ ไปปากันใหม่ทริปหน้าสำหรับวันนี้ก็ ไปก่อนนะครับผมบ๊ายบาย